Everyday is Friday อยากให้ทุกๆวันคือวันศุกร์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพักแต่งหน้าจัดเต็มมาแล้วค่ะ แต่ว่าขาดไปอย่างหนึ่งเพื่อนๆลองทายสิคะว่าขาดอะไรไปนะคะ เฉลยให้ก็ได้นะคะ ก็คือยังไม่ได้ปัดแก้มค่ะ กับยังไม่ได้ contour หน้านะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ไล่ดั้งเนาะ ก็จะอาจจะดูแบบเหมือนดั้งแหมบๆนิดนึง ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพักมีเทคนิคในการ contour หน้าให้หน้าเรียวเล็ก แล้วก็มีวิธีการปัดแก้มยังไงให้ดูฉ่ำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการ contour หน้ากันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่คุณต้องมีคือหนึ่ง bronzer ค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น blush on ในสีที่ค่อนข้างเข้มนะคะ ออกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ ควรใช้คู่กับแปรงเฉียงๆแบบนี้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้พักซื้อมาจาก Causal Sense นะคะ ก็แตะไปที่ bronzer ค่ะ เคาะออกเล็กน้อยเพื่อให้เม็ดสีส่วนเกินที่ติดอยู่ที่ปลายแปรงเนี่ยออกไปนะคะ เวลาปัดจะได้ไม่เกิดอาการหน้าดำไปนอกส่วนที่เราต้องการจะ contour นะคะ วิธีการปัดก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ แค่คุณสังเกตค่ะว่าโหนกแก้มของคุณอยู่ที่ตรงไหนนะคะ ส่วนที่สูงที่สุดของคุณคือโหนกแก้มนะคะ เอ่อ เราก็ปัดในลักษณะเฉียงใต้โหนกแก้มของเรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครยังหาโหนกแก้มไม่เจอวิธีง่ายคือทำปากจู ถ้าทำปากจูแล้วคุณจะสังเกตได้เลยว่าหน้าคุณจะเรียวใช่ปะ พอเห็นแล้วว่าหน้าเราเรียวเราก็ปัดไปตามแนวนั้น ก็ทำให้หน้าเราเป็นอย่างที่เราเวลาเราทำปากจูนั่นแหละ โอเค เริ่มนะคะ ปัดเม็ดสีส่วนเกินออกก่อนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วแรงเงาค่ะ โหนกแก้มของพักอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพักต้องปัดตรงนี้นะคะ เอียงให้เห็นชัดๆเนาะ การปัดนะคะ ปัดขึ้นก็ได้ปัดลงก็ได้แต่ แต่พักมองว่าปัดขึ้นสวยกว่า อันนี้เทคนิคส่วนตัวนะ แล้วแต่คนชอบเลย อย่ากดปลายแปรงให้ลงไปเยอะ หนึ่ง แปรงคุณจะเสียทรงได้ง่าย สอง คือสีมันจะเกาะไปที่แก้มของคุณมากเกินไป มันจะทำให้ดูแบบดำนะคะ ค่อยๆปัด การใช้สีเข้มนะคะ ต้องระวัง เราควรเริ่มทีละน้อยๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราเริ่มฟาดปรืดไปอย่างเงี้ย แก้ไขลำบาก แต่งหน้ามาสวยๆเนาะ จะมาแพ้ทางตอนที่ Bronzer ก็ไม่ไหวนะ ปัดแบบนี้เห็นไหมหน้าดูแบบว่ามี มีเงาชัดเจนขึ้นทางด้านนี้นะ เห็นปะ มา หน้าดูเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ค่อยๆปัดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะชอบ ต่อไปอีกข้างหนึ่ง โหนกแก้มอยู่ตรงนี้ ตัดปัดใต้โหนกแก้ม ทางให้ดีควรเอาผมขึ้นหูนิดนึงก่อนนะ เอาผมเหน็บหูไว้ก่อนจะได้ปัดได้ง่ายๆนะคะ อ๋อ อย่าปัดมาข้างหน้าเยอะ น่าจะบาน เคล็ดลับจริงๆ เห็นไหม ปัดให้ดู ปัดข้างๆ พี่คะ พี่จะปัดให้ถึงหูเลยเหรอคะ อ๋อใช่ จะบอกว่าใช่นะ จะปัดให้ถึงไรผม ก็เรียกไรผมยังไม่ถึงหูลูกนะคะ ปัดเบาๆ อย่าลงน้ำหนักแรงเยอะ ไม่งั้นมันไม่สวย พูดจริงๆ ปัดสองข้างแล้ว อันนี้เยอะกว่า เอาใหม่ เอาให้เท่ากัน เพิ่มเติมสำหรับคนที่หัวล้าน พักเป็นเหมือนกัน เป็นข้างเดียว ไรผมด้านบนมันจะไม่เท่ากัน เห็นปะ ตรงนี้มันจะเถิกใช่ปะ ใช้ลักษณะเดียวกัน ปัดโลด ปัดเพื่อทำให้ทำให้แบบเหมือนดูมีเงาอะ หัวเราก็จะไม่ค่อยเหม่ง ขอออกก่อนนะ อย่าเยอะ เดี๋ยวหน้าดำ ขอส่องกระจกก่อน แก้มแล้ว หัวเหม่งแล้ว คางล่ะ คางก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนกังวลใช่ปะ เพราะว่าพักก็มีเหมือนกันนะ แอบมีนิดๆนะ เงยหน้า สี่สิบห้า องศาก็ได้ เงยหน้าแล้ว สี่สิบห้า องศา เห็น เห็นแนวกรามเราปะ ปัดตามแนวกรามโรด ยาวตามแนวกรามตรงนี้ เวลาปัดเหนียงเหนียงอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เหนียงอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แต่อย่าปัดแต่ตรงนี้นะ มันตลก ถ้าเกิดเราปัดตรงนี้แต่เราไม่ปัดตรงนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้มันห้อยน่าเกลียด และข้างล่างตรงนี้ตรงน้องเหนียง เหนียงน้อย ใครไม่มีก็ดีใจด้วย ถ้าใครมีก็ เอามันออกไป มาแบบนี้นะ ถ้ามันยังไม่เนียนสมมติคุณเช็คดูแล้วหน้าคุณยังไม่เนียนหน้าคุณยังดูแบบ ดูโบโบอยู่เลยอย่างเงี้ย ก็ปัดไปเรื่อยๆ ปัดให้จนกว่าจะพอใจสวยแล้วค่อยออกจากบ้าน โอเคนะ หลังจากนั้น ถ้าใครอยากปัดแก้มทำได้ แต่ถ้าเกิดแต่งหน้ากันเยอะขนาดนี้แล้วไม่ต้องก็ได้ แต่ว่านี้ปัดให้ดูวิธีการปัดแก้มนะ ให้ดู หน้าไม่บาน ให้ดูหน้าไม่บาน เดี๋ยวจะลองปัดให้ดูนะจ๊ะ แปรงปัดแก้ม ขอออก เอานิ้วสองนิ้วนะคะทาบไว้ที่ปลายจมูกค่ะ ทาบไว้เสร็จแล้วเราก็ปัดแก้มในลักษณะปัดออก โดยที่ห้ามปัด ให้โดนกับ น้องนิ้วสองนิ้วที่เรากั้นเอาไว้ ปัดเบาๆนะ อย่าเยอะ วันนี้แต่งหน้าเยอะแล้ว เนี่ย เห็นไหม สองข้างก็จะมีสีชมพูนิดนึง ทำไมถึงให้ปัดแก้มแบบนี้ จะบอกว่าถ้าเกิดเราปัดแก้มในลักษณะที่ว่าใกล้กับจมูกมากเกินไป อีที่เรา contour มาทั้งหมดทั้งหน้าที่พยายามทำให้หน้าเล็ก หน้าจะบานทันที เพราะว่าเป็นการแบบเหมือนเน้นช่วงแก้มอ่ะ เพราะฉะนั้นเอานิ้วไว้สองนิ้วแล้วปัดนะ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดแบบใครแบบชินแล้วก็เอานิ้วออก เราก็จะรู้ position ที่เรา คิดว่าเราปัดแล้วโอเคสุดใช่ปะให้เข้ากับรูปหน้า เอาเรียบร้อยสำหรับคนที่มี Hi-light นะ สำคัญมาก การที่เรา contour หน้าแล้วทำให้ดูหน้ามีมิติแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวที่จะมาโบให้หน้ามันแลดูแบบ นูนขึ้นมา อันนี้เราแรงเงาเพื่อให้หน้าดูเล็กใช่ปะ เมื่อเราแรงเงาแล้วเราแรงเงาเราทำให้หน้าเราเล็ก แต่เราไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่พุ่งออกมา มันก็ทำให้หน้าเราดูแบนใช่ปะหรือดูลึก ไม่เอา เพราะฉะนั้นควรใส่ Hi-light ไปนิดนึง แตะแปรง Hi-light แตะแปรงลงไปที่ Hi-light นะคะ จะเป็นแปรงลักษณะก็ได้ใดก็ได้ตามที่คุณถนัดเนาะ แล้วค่อยๆ Hi-light ไป ปาดแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย แปะเป็นตัว C Hi-light ดั้งด้วย มันจะได้ดูพับออกมา สีในกล้องไม่ค่อยชัดนะ แต่ตัวจริงนี่คือบรึ้งมากเลยนะ ขอบอกลงมากกว่านี้นี่ออกแนวลิเก แต่แคร์ไหม ไม่ ไม่แคร์ ฟาดลงไป เพราะฉันชอบบรึ้งมากนะ ขอบอกตอนนี้ ถ้าถ่ายรูปกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้องใหญ่อะจะชัดมากอะ แต่นี่มันกล้องแบบก็กุกกิ๊กอะมันก็เลย ไม่เท่าไหร่ แต่อยากรู้ไหม ว่าถ้าจะฟาดอะไรออกไปอย่างหนึ่งแล้วแบบ เห็นชัดกว่านี้อีกอะรอแป๊บนึง จัดให้ จำได้ปะที่เคย รีวิวไป Caviar and Oyster Palette จาก Bobbi Brown ตอนนั้นที่เคยเอามาโชว์ให้ดูนะ ทำลักษณะเดียวกันแต่ว่าตัวสี Palette นะ จะเลิศมาก ลองดูนะ เดี๋ยวทำที่จมูกให้ดู เห็นชัดเลย เห็นไหม อีตัวแบลเลตอะวิ่งมาก ปัดทับอีเมื่อกี้ อืม อย่าแปลกใจ ฉันไม่ได้ไปวิ่งออกกำลังกายมา สองกิโล ที่แลดูหน้ามันแบบนี้เพราะว่าใช้ตัว Sparking ส่วนตัวเป็นคนหน้าแห้งนะ เพราะฉะนั้นการเห็นหน้าแบบเงาเงาวิงวิงอ่ะ จะ happy เพราะว่าไม่ชอบหน้ามัน เอ้ยไม่ชอบหน้าแห้ง แห้งมามากพอแล้ว เยอะ ขอชนะมันบ้างได้ไหม หน้าแห้งไม่ดีนะ จะบอกให้ หน้าแห้งเนี่ย เหี่ยวง่าย ทาครีมต้องเยอะกว่าปกติ พอแล้วเดี๋ยวเขานึกว่าไปรำ เห็นไหม หน้าเริ่มวิงนะคะ โอเค สำหรับเทปนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการจะ Contour หน้าให้หน้าดูเรียวเล็กนะคะ แล้วก็แรงเงาสันจมูกให้ดูไม่ดั้งนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเติมพวก Hi-light ไปเพื่อที่ทำให้หน้าดูพอปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าคงจะชอบกันเนอะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะคะ จะมาสอนแต่งหน้ากันบ้างดีกว่า เพราะว่าหลายๆคน request เข้ามาเยอะมากว่าอยากให้พักแต่งหน้าให้ดูนะคะ ว่าแต่งหน้าลุคนั้นลุคโน้นลุคนี้เนี่ยคือทำยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันที่เทปหน้าค่ะสำหรับเทปนี้ก็ไปก่อนนะ Everyday is Friday ทุกๆวันคือวันศุกร์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย